มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมนะครับ ดอก Toyota Yaris ativ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ ถ้าใครเหลือดอกเดียวไม่ทำเก็บไว้นะครับ ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายมากกว่า สามถึงสี่ เท่าของการทำเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราลงโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทแท้ศูนย์นะครับ เรื่องของการใช้งานยาวๆนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ทำร่วงหาย ไม่ตกน้ำไม่กระแทก คุณจะใช้ได้ยาวๆนะครับ เรื่องระบบนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลแท้เลยครับ มาเราจะล็อกของเราว่านี่นะครับล็อกครับปลดล็อกครับอ่าดึงก่อนอีกทีนึงครับ ล็อกปลดล็อกมาโอเค เรา test ฝากระโปรงครับ กดค้างไว้ห้าวินะครับ ฝากระโปรงเด้งขึ้นนะครับอันนี้คือระบบตัว central lock นะครับ ครบทุกตัวมา test สตาร์ทกันนะครับ ตัวนี้มีระบบ immobilizer นะครับ ถ้าเราไม่ลงทะเบียนผ่านรถ รถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ตอนนี้เราลงโปรแกรมแล้วนะครับ ขึ้นมาในรถดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับเหยียบเบรกให้แน่นนะ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ บิด ไอ จี on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Yaris ativ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อโทรมาครับ เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจเอชินมีรถ mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ ส่งให้พี่เขาหน่อย อ่ะ พี่ทดสอบหน่อยว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับ เอาดึงก่อนอ่ะ test สตาร์ทก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหายร่วงอีก <laughs> ครับ
พี่อย่าให้เห็นหน้านะ
ไม่เห็นไม่เห็น โอเค อ่า ดับเครื่องมา test ระบบตัว central lock ดู ครับ อ่า ยิงไกลๆก็ได้ ดึงดูซิว่าล็อกได้จริงหรือเปล่า ไฟขึ้นก็โอเคแล้ว โอเค ไฟขึ้นกระพริบนะครับ ดึงได้ โอเค ปลดล็อก โอเค เรียบร้อย อ่า บิดกุญแจปลดค้างไว้เลย ห้าวิครับ โอเค เรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ อ่า มันได้ตามกล่องมาเลยครับผม